ถ้าไปเปลี่ยนตามร้านเนี่ยราคามันประมาณ 200-300 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำด้วยตัวเองอะงบมันจะเหลือเท่าไหร่ ไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับพี่น้อง ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บแม่งโคตรง่าย สำหรับเพื่อนนะครับใครที่แบตเตอรี่ของตัวรีโมทรถ Honda นะครับหมดนะครับถ้าไปเปลี่ยนตามร้านเนี่ยราคามันประมาณ 200-300 บาทนะน้องโก้เนาะโดยประมาณ
โหใช่แพง
แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำด้วยตัวเองอะ งบมันจะเหลือเท่าไหร่ทำได้จริงครับอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนเองเจ้านี่เซเว่นมีนะ45 บาทจาก 200-300 เหลือ45 บาท เดี๋ยววันนี้ ทำให้เพื่อนดูเลยดีกว่าแม่งโคตรง่ายหนึ่งนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับง่ายมากก็คือตัวรีโมทของเรานั่นเองนะครับที่ถ่านหมด 2 ก็คือตัวถ่านนี้นะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับมันจะมีโค้ดอยู่นะครับเพื่อนๆดูง่ายๆครับลักษณะถ่านเห็นว่า CR2032 ประมาณโค้ดประมาณเนี้ยใช้ได้ครับมัน common วิธีการนะครับเริ่มกันเลยนะครับข้อแรกนะครับก็เราจะต้องเปิดในส่วนของตัวรีโมทออกมาก่อนนะครับโดยวิธีการคือพลิกไปด้านหลังครับจะเห็นว่ามีขอตัวนี้อยู่เห็นไหมขอตัวเนี้ย เราง้างไปด้านนี้ครับง้างเสร็จแล้วเราดึงตัวเหล็กตัวนี้ออกมาครับนี่เห็นไหมครับต่อมานะครับเราจับตั้งขึ้นครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นข้อตรงนี้เห็นไหมรูร่องกลางตรงเนี้ย เราจะต้องงัดตัวพลาสติกเนี้ยชิ้นเนี้ยให้มันถ่างออกมานะครับโดยวิธีการคือเอาไอ้ตัวกุญแจของเราเนี่ยแหละครับ สอดเข้าไปตรงกลางแล้วบิด เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเปิดออกได้เห็นไหมครับฟืบมันเป็นสองด้านแบบนี้ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็แงะถ่านออกมาครับง่ายมากเลยเห็นไหมปั๊บ จะหักไหมเนี่ย อันนี้รีโมทถ่านไอโก้ด้วยนะครับออกมาแล้วนะครับเราก็ใส่ถ่านตัวใหม่เข้าไปนั่นเองเดี๋ยวแงะเลยนะครับทึบใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองครับเราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับนี่วิธีการประกอบก็ง่ายมากครับประกบกันแบบนี้นะครับเห็นไหมผมประกบกันเมื่อกี้ แล้วก็กดทีละข้างครับ กึ๊บ
แล้วก็ เห็นไหมด้านบนค้าง
แปะเรียบร้อยเห็นไหมครับทุกด้านเรียบเรียบเรียบ แล้วก็เอากุญแจใส่เหมือนเดิม ปรับลองเทสดูครับ ไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับพี่น้อง ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไปเทสกับรถได้นี่นะครับเดี๋ยวลองที่รถน้องโก้คัน Honda สีดำนะครับกดดูปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับแค่นี้เองครับสำหรับวิธีการนี้นะครับก็ใช้ได้กับรถตระกูล Honda หลายรุ่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic Jazz City นะครับใช้วิธีการนี้ได้หมดเลยใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ